หนึ่งร้อยบาทครับ
ชุดหนึ่งนะครับ พิเศษ พิเศษ
โอ้ร้านนี้เอาเรื่องครับผม มาครับเจอเจ้าประจำครับผมเริ่มต้นที่สิบบาทครับ
ก่อนนะจ้า ขอบคุณนะคะกี่กล่องนะคะ
สองกล่องลูก
กล่องนะคะ
โอ้นี่ครับช่ำๆเลยครับผมบอกเลย
จะหมดแล้ว
ใช่ใช่ก็จะหมด
เริ่มต้นคู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับตกแต่งรองเท้าได้
เฮ้ยโอ้ยเบียดนี้ แต่เมื่อกี้ไม่มีนะ
นี่ครับตามมาตรงในกระทะเลยครับผม พอเขาหมดกันไปหลายถาดแล้วครับโอ้โหเดือดๆเลย อ๋อ เห็นควันไหมครับ ควันนี่คือลอยแบบบุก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 อะ ผลไม้สดเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทครับผมสดชื่นสดชื่นครับแกะให้หมดแล้วครับผม